เออ อันนี้ใช่แก้วที่ผมสั่งอย่างนั้นเหรอ
พูดชื่อฉัน
นี่มันเอสเปรสโซ่เนี่ย
บอกเขาทีสิเขาคือเวสเตอร์ไวท์บิส
และนี่คือเหตุการณ์เมื่อคุณมีรถ
กูยืมรถหน่อยนะ เจ้ย
ว่าไง
นี่ไม่ใช่รถผม
ฉันไม่สนคนอย่างคุณหรอก
แต่ผมซักผ้าให้คุณได้นะดูก้นเธอสิ เฮ้ยเธอหันมาแล้ว เออเจอ โอ้โห
เย้เซ็กคือชีวิตฉัน
ฮะก็แค่มือสมัครเล่นหน้าแนบตูด
ฮะเกย์ เจสัน
เนเวอร์
มึงจัดปาร์ตี้เหรอ
ปาร์ตี้ที่ไหนไม่มี
ปาร์ตี้เซ็กของมึงโคตรแจ่มเลยว่ะเย้ เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมเห็นอะไรแวบๆนะ
อืมน่าสนใจฮะสักหน่อยละกัน
และนี่คือเวลาที่มีคนส่งการ์ดอวยพรวันเกิดมาให้คุณ
เจสซี่ไหนพรรคพวกใหม่ของฉัน ผมกำลังปรุงอยู่ครับเวสเตอร์ไวท์ทำไมมาดูทุเรศจัง มันคือพรรคพวกโง่ๆไงเวสเนเวอร์ไอโฟนใหม่ของมึงอะเล็กชิบหายเลยว่ะ
เล็กเหมือนจูของมึงเลยใช่ไหม
มาเจอของมึงมากกว่านะ
เหมือนจูของมึงกันเลย
นั่นเขาทำอะไรน่ะ
เขากอดคนที่เขาชอบน่ะ
อะไรของมึง เจสซี่ไหนปรุงยาเสร็จยัง ผมปรุงออกมาเป็น Blue Crystal แล้วครับ นั่นมัน Tic Tac ใช่รสไมมินบิช